รับฝากเทรดพี่ไม่ต้องเทรดเองพี่เอาตังค์มาฝากคนนั้นเทรดคนนี้เทรดคนนั้นน่ะเทรดเก่งมากเอาตังค์ไปฝากเขาเขาเทรดให้พี่อยู่เฉยๆพี่รอรับเคยได้ยินไหมใครเคยพิมพ์เคยครับเอาตังค์มาเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้หมดครับพี่อยู่เฉยนอนดูซีรีส์รอครับเดี๋ยวพอถึงเดือนปุ๊บโอนให้อันนี้เริ่มเข้าสู่วงการมืดแล้วนะครับเป็นไงฮะมันง่ายจังอ่ะอุ้ยสิ้นเดือนก็รอรับตังค์เลยสบายไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยไม่ต้องไปนั่งเรียนให้ปวดหัวไม่ต้องไปนั่งกดเทรดไม่ต้องวิเคราะห์กราฟแค่เอาตังค์ไปฝากเขาแล้วเขาก็เทรดให้แล้วเราก็ได้ตังค์เป็นไงครับฟังแล้วมันดูแบบสบายฟังแล้วมันดูง่ายฟังแล้วมันดูแบบชิลแต่จริงๆมันคือด้านมืดนะครับถ้าวันนี้พี่ไปฝากเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 1. เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย 2. เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาไปเทรดจริงหรือเปล่าเขาเทรดได้หรือเทรดพลาดหรือเปล่านะครับนี่ไงครับมืดไหมฮะมืดพอไหมผมรับฝากเทรดพี่เอาตังค์มาฝากผมดินะครับบางคนอาจจะมีแอบอ้างด้วยนะเนี่ยผมเนี่ยสนิทกับน้องวันใหม่เลยนะครับผมเนี่ยสนิทกับเขาเลยพี่แล้วผมเนี่ยเรียนมาบางทีมีแอบอ้างด้วยนะครับมีแอบอ้างด้วยเนี่ยผมเนี่ยมือขวาเลยที่พี่มาฝากผมเทรดนะเทรดได้แน่นอนผมเนี่ยกิ้งเดียวหาน้องวันใหม่ได้เลยนะครับสรุปผมไม่มีเบอร์ใครเลยนะครับนึกออกปะบางครั้งมันจะมีแบบนี้นะครับได้ยินความยั่วยวนไม่พอได้ยินความง่ายไม่พอมีการแบบแอบอ้างเพิ่มความน่าเชื่อถือเป็นไงครับเริ่มมีความมืดครอบงำในจิตใจแล้วนะครับเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าใจอ่อนละเขาสนิทกับน้องวันใหม่ว่ะเขาฝากแล้วคนนี้เขาเทรดเก่งอ่ะประวัติเขาดีมากเลยอ่ะแล้วคนนี้เราดูเขามานานแล้วเขาเทรดบวกตลอดเลยอ่ะโชว์แต่บวกไงนะครับบวกตลอดเลยอ่ะอุ้ยคนนี้เขาเจ๋งอ่ะเขาเทรดบวกสม่ำเสมอเราก็อยากได้ไงครับความโลภมันเกิดขึ้นนะครับทีเนี้ยมันก็ทำให้เราหน้ามืดตามัวหน้ามืดตามัวแบบว่าโหยมันง่ายอ่ะแล้วเขาสนิทกับคนที่เก่งๆแล้วเขาก็เก่งด้วยเราอ่ะไม่เก่งเราไม่อยากเรียนรู้เราเรียนรู้ช้าเอาไปลงกับเขาเลยละกันจบนะครับสุดท้ายจบจริงครับจบที่เป็นไงครับหายครับแล้วเขาก็จะมาบอกเราว่าอ๋อพอดีมันพลาดพอดีวันนั้นนู่นนี่นั่นบาบาบาเป็นเหตุผลสุดท้ายครับก็เป็นไงครับพินาศนะครับนึกออกปะกลายเป็นพินาศกลายเป็นตังหายเสียตังเสียใจแล้วก็ไปโทษว่าโอ้โหเนี่ยวงการเนี่ยไม่ดีเลยไอ้คนนั้นทำอย่างนี้ไม่ดีไอ้คนนี้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับเสียหายไปหมดครับนึกออกไหมเสียหายทั้งตัวเงินนะครับเสียหายทั้งวงการเสียหายทั้งคนที่เทรดอยู่เนี่ยนะครับดังปุ้งปังปุ้งปังมาปั้งนะฮะกลายเป็นคนที่ทำที่เขาตั้งใจทำเนี่ยก็กลายเป็นเสียหายไปด้วยนะครับอันนี้คือเข็มที่1เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินเรื่องของการแบบว่ารับฝากเทรดอะไรเงี้ยนะครับเราได้วัคซีนไปแล้วที่เหลือไปจัดการตัวเอง